โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเกม Princess Connect เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นหอคอยลูน่านะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับหอคอยลูน่าเนี่ยได้ปลดชั้น 271 นะครับมาจนถึงชั้น 290 แล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่มีหอคอยลูน่ามาเนี่ยก็เดี๋ยวผม RailGunZ นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะมาจัดทีมนะครับในการผ่านบอสแต่ละชั้นกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มที่ชั้น 290 ระดับ Extreme กันก่อนนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูทีมนะเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าข้อมูลของศัตรูเนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ สำหรับทีมศัตรูในรอบนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย ริมะนะครับทามากินะครับแล้วก็เจ้าบอสปลาไหลตัวนี้มันชื่อ คามุซึไคนะครับผม เลือดของมันเนี่ยอยู่ที่1,800,000นะครับเลเวล162นะครับ ก็เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำ damage เวทแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับลดพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทนะครับทำ damage เวทต่อเนื่องในบริเวณเฉพาะ ทำ damage เวทสูงแก่ตัวละครตัวที่2และ3จากด้านหน้านะครับ แล้วก็มีน้อง มิซากินะครับแล้วก็เจ้าสปอตไลท์นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง โอเคครับก็สำหรับทีมแรกที่ผมใช้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคูกะอิโอ Summer มิซาโตะแคลแล้วก็ฮัตสึเนะนะครับ ก็หน้าที่ของทีมแรกเนี่ยคือการจัดการริมะทามากินะครับแล้วก็เจ้าสปอตไลท์นะครับผมคือ ทีมแรกเนี่ย damage มันยังไม่พอที่จะจัดการมิซากินะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับทีมนี้เนี่ยนะครับที่ผมใส่ IO Summer นะครับเพราะว่า ulti ของ IO Summer เนี่ยจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในสนามนะครับแล้วก็ heal ให้กับเพื่อนๆในทีมได้ด้วยคือต้องบอกก่อนว่าบอสมันตีแรงมากมิสโตะคนเดียวมัน heal ไม่ทันนะครับก็เลยเลือกที่จะใส่ IO มาช่วย heal นะครับถ้าถามว่า จะใส่ใครแทนในส่วนของ IO Summer ได้ไหมผมแนะนำ IO ร่างปกตินะครับหรือไม่ก็เป็นยุยนะครับหรือจิกะก็ได้แต่ทีนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าจะไม่มีตัวละครที่โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเนี่ยแบบหลายๆเป้านะครับ หายไปตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งมันจะบางทีเนี่ยอาจจะทำให้ damage ขาดได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าสมมติไม่มีจริงๆก็ใส่เป็น EO แทนก็ได้นะครับผม ส่วนทีมที่2นะครับก็จะประกอบไปด้วยยูคาริลินนะครับอาคาริแคล Summer แล้วก็เคียวกะนะครับ หน้าที่ของทีมนี้นะครับก็คือการปิดสกอร์บอสนะครับผมก็ถ้าทีมนี้เนี่ยปิดสกอร์บอสไม่ได้เลือดบอสมันจะเหลืออีกประมาณแบบแสนสองแสนนะครับก็ใช้ทีมไหนก็ได้ครับที่แบบ มี damage ในการจัดการบอสนะครับผมคือไม่จำเป็นต้องเป็นทีมที่3ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น มิยาโกะจุนโนโซมิมาโคโตะจีต้าคืออันเนี้ยมันเป็นทีมจบสกอร์นะครับคือเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทีมนี้นะสามารถใช้ทีมที่แบบเป็นตัวละครที่มี damage นะครับขอแค่ 200,000 เองนะครับก็เพื่อนๆจัดการได้อยู่แล้วนะครับผม โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็ คลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็น คลิปในการจัดการบอสโดยใช้แค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ทีมแรกนะครับ เข้าสู่สนามแล้วนะครับ ก็ช่วงแรกๆเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยตีไปก่อนนะครับผม ก็ skill ของใครมานะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวพอกด ulti ของ IO Summer นะครับ ผมจะปิด auto เลยนะครับผม เพราะว่า ulti ของ IO Summer นะครับ heal แรงมากนะครับผม ซึ่งมันจะไปซ้อนทับกับมิซาโตะนะครับ ถ้าเพื่อนๆปล่อย auto เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า heal มิซาโตะกับ heal อิโอะมันจะกด heal พร้อมๆกัน แล้วมันกลายเป็นว่า heal ซ้ำซ้อน คือเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตะกี้เนี่ยคือบอสมันปล่อยท่าใหญ่ แล้วตะกี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะปล่อย auto แล้วมันกด heal ซ้ำซ้อนใช่ไหม มันจะไม่เหลือ skill heal ในการแบบฟื้นเลือดให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับ หลังจากรับท่าใหญ่ไปนะครับผม ต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละกว่าจะได้ heal ของ อิโอะกลับมานะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าสำหรับทีมแรกเนี่ยกดมือดีกว่านะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมเห็นว่า heal ของ อิโอะกำลังจะมาแล้วนะ ผมก็เลยเตรียมปิด auto อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจัดการรีมาได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็รอบอสปล่อยท่าใหญ่นะครับผม แล้วก็ค่อยกด heal ของ1คนนะครับ แล้วพอ heal ของอีกคนมาเนี่ยก็ให้เก็บไว้ก่อนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ แต่จังหวะนี้ผมกด heal เร็วไปนะ ก็ ลองปรับจังหวะดูนะครับผม ตอนนี้เราก็จัดการทามากิได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือมิซากินะครับ แล้วก็เจ้าบอสอย่างเดียวนะครับ ตะกี้นะครับ มิซากิก็ปล่อย ulti มาแล้วนะครับ ก็ heal ของ อิโอะมาพอดีนะครับ ก็ใช้นะ heal กลับมาก็เต็มถังนะครับผม ถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ ผมบอกเลยนะครับ ทีมนี้ทีมเดียวนี่เอาอยู่นะครับผม เนี่ยครับ ฮิวกลับมานะฮะเต็มหลอดละ อันนี้เนี่ยครับ ผมก็เห็นว่าเวลามันจะหมดแล้วก็เลยใช้ไปเลยนะครับผม ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับสำหรับทีมแรก โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทีมที่2แล้วนะครับผม ก็จะเป็นทีมเผด็จศึกบอสนะครับ เข้าสนามมานะบอสก็ปล่อยท่าใหญ่เลยนะครับผม คืออันนี้เนี่ยนะครับคืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือเลือดบอสเนี่ยลดฮวบฮาบเลยนะครับผมเพราะว่า เคียวกะของผมเนี่ยอัพเซนโย140แล้วนะครับผมก็เลยมันจะกลายเป็นว่าไอซ์แลนด์ของน้องเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ ก็ skill ของใครมานะครับก็กดใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ skill ของอาคารีนะครับก็เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับผม เคียวกะก็ได้ปล่อย ulti อีกนะครับ ซัดไป 79,000 เนาะตะกี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ combo ลินกับยูคารินี่คือ คู่หูต้านเวทนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับอาคาริก็ buff เพิ่มพลังเวทไปนะครับผม ลินก็ heal แล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกันเวทอีกนะครับ บอกเลยว่าตีกันไม่เข้าแน่นอน เนี่ยครับมิสกิ คือแบบยิงไม่เข้าเลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย เลือดบอสนะเหลือ 350,000 แล้วนะครับ ไม่ยากแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ buff heal กลับมาก่อนนะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวทด้วย เนี่ยครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือทีมนี้เนี่ยผมปล่อย auto เลยนะครับผม ตะกี้นะครับก็บอสตายไปแล้วนะครับก็กลายเป็นว่า ulti ของเคียวกะนะครับแล้วก็ของแคลเนี่ยมันจะไปลงหัวมิซากิละ นะครับคือมิซากิตีไม่เข้าเลยนะเพราะว่ามันมี buff ของยูคารินะครับแล้วก็มี buff ต้านเวทของลินด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็คือ ทีมที่2เนี่ยก็สามารถเผด็จศึกบอสนะครับแล้วก็มิซากิได้แล้วนะครับก็ยังไม่ต้องถึงมือทีมที่3นะครับผม โอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของ damage กันนะครับผม ก็สำหรับทีมแรกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นแคลฮัตสึเนะนะครับแล้วก็อิโอะ Summer นะครับที่ทำ damage แบบไล่เลี่ยกันนะครับเพราะว่าทั้ง3ตัวละครเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีแบบหมู่นะครับทั้ง5เป้าหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็สำหรับทีมแรกนะครับส่วนทีมที่2นี่ก็เป็นทีมที่ damage เป้าเดียวแรงๆนะครับก็จะเป็นเคียวกะนะครับแล้วก็แคล Summer นะครับผม อันนี้ก็ จะเห็นว่านะครับเคียวกะนี่ damage 803,000นะครับส่วนแคล Summer เนี่ยก็ 490,000นะครับผม ส่วนทีมที่3นี่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการผ่านหอคอยลูน่านะครับชั้น 290 Extreme นะครับโดยใช้แค่2ทีมเท่านั้นนะครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเพื่อนๆก็ลองปรับ ฮีโร่ดูนะครับผมถ้าสมมติไม่มีตัวละครไหนเนี่ยตัวละครที่แบบพอทดแทนกันได้นะก็จะมีอิโอะปกตินะครับแล้วก็นานากะนะครับที่พอจะแทนกันได้นะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ โอเคครับแล้วในที่สุดนะครับเราก็มาถึงในส่วนของแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครนะครับผมคือผมจะขอแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแค่2ทีมที่ผมใช้เท่านั้นนะครับผมก็เริ่มจากทีมที่1ก่อนนะครับผมก็จะเป็นคูกะนะคนแรกเลยคูกะของผมเนี่ยอยู่ที่แรง12 6ช่องนะครับส่วนเซนโยเนี่ย140ไปแล้วนะครับผม ก็ คูกะเนี่ยนะครับการอัพเซนโยเนี่ยก็ทำให้น้องถึกขึ้นนะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าคูกะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีค่าพลังป้องกันเวทสูงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากในการตบกับบอสชั้น 290 นะครับไม่ว่าจะเป็น 290 280 นะครับหรือว่า 290 Extreme คูกะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ต่อมา IO Summer นะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย IO Summer ของผมเนี่ย ปั้นจน 5 ดาวไปแล้วนะครับผมก็สำหรับ IO Summer นะครับผมทำทิ้งไว้ที่ rank 11 6 ช่องนะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถดันขึ้น rank 13 5 ช่องก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ของผมเนี่ยมองว่า ก็ในระยะยาวอาจจะไม่ได้ใช้ IO บ่อยนะครับผมก็เลยทำทิ้งไว้ที่ rank 11 6 ช่องก็พอนะครับส่วนเซนโยเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับผม ต่อมามิซาโตะนะครับผมมิซาโตะของผมเนี่ยทำทิ้งไว้ที่ rank 12 6 ช่องนะครับแล้วก็เซนโยเนี่ยก็ทิ้งไว้ที่ 30 นะครับ โอเคครับก็สำหรับตัวละครลำดับที่4นะครับผมก็จะเป็นน้องแคลนะครับก็น้องแคลของผมนะครับก็ทำทิ้งไว้ที่ rank 11 6 ช่องนะครับส่วนเซนโยนะครับของผมเนี่ยก็ทำทิ้งไว้ที่130นะครับคืออันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าอย่าเลียนแบบนะครับผมอันนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเพราะความอวยล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเซนโยของน้องแคลเนี่ยก็แนะนำว่าทำทิ้งไว้ที่30ก็พอนะครับเพื่อที่จะ ปลดล็อกฟังก์ชันเจาะเกาะเวทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือในระยะยาวเนี่ยต่อให้น้องเนี่ยสามารถขึ้น6ดาวได้แล้วก็ตามเนี่ยคือคอนเทนต์ที่ใช้น้องลงนะครับก็ยังเรียกว่าน้อยนะครับผมน้อยจนแทบไม่มีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ทำทิ้งไว้ที่30พอแล้วนะครับอย่าทำแบบผมนะครับไม่ควรเลย สำหรับตัวละครตัวสุดท้ายของทีมแรกนะครับผมก็จะเป็นน้องฮาซึเนะนะครับฮาซึเนะของผมเนี่ยทำทิ้งไว้ที่ rank 12 6 ช่องนะครับ ส่วนเซนโยเนี่ยทำทิ้งไว้ที่ 30 นะครับผม คือณตอนนี้นะครับแนะนำว่าเซนโยของฮาซึเนะเนี่ยทำทิ้งไว้แค่นี้ก็พอนะครับผมเพราะว่า คือฮาซึเนะเนี่ยจะกลับมาเก่งจริงๆเนี่ยก็คือตอนปลด 6 ดาวแล้วนะครับ จนถึงตอนนั้นเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยหลังจากปลดฮาซึเนะ6ดาวแล้วนะครับ ก็ค่อยอัพเซนโยของน้องเขานะครับขึ้นไปที่เลเวลสูงสุดเลยนะครับ ก็จนถึงตอนนั้นนะครับเซนโยเลเวล max ก็น่าจะขยายมากขึ้นอีกนะครับผมก็รอดูติดตามไปนะครับ สำหรับตัวละคร ตัวแรกนะครับของทีมที่2เนี่ยก็จะเป็นยูคารินะครับ ก็พูดไปทุกคลิปเลยนะครับ หลังๆมานี้นะครับ ยูคาริของผมนะครับก็จะเป็น rank 12 6 ช่องนะครับเซนโยก็ 30 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า เราใช้งานน้องในการเป็นแบบตัวแท้งแถวหน้าเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้น 30 ก็พอแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครลำดับที่2นะครับของทีมที่ 2 ก็จะเป็นลินนะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ตั้งแต่ทำคอนเทนต์แนะนำอาวุธสวมใส่นะครับ ก็มาทุกคลิปเลยนะครับผมสำหรับลินเนี่ยก็จะเป็น rank 12 6 ช่องนะครับเซนโยก็อยู่ที่ 30 นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราใช้ลินเนี่ยในการยืนแถวหน้าน้อยครั้งมากนะครับผมเพราะฉะนั้น ทำทิ้งไว้ที่ 30 ก็พอแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอาคาริเนาะอาคาริของผมเนี่ยทำทิ้งไว้ที่ rank 11 6 ช่องนะครับ ส่วนเซนโยเนี่ยก็ทำทิ้งไว้ที่ 30 ก็พอนะครับผม ก็เซนโยนะครับเราเอาแค่ฟังก์ชัน ลดพลังป้องกันเวทนะครับของอีก skill หนึ่งนะครับผมเอาแค่นั้นก็พอนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแคล Summer เนาะแคล Summer เนี่ยผมทำทิ้งไว้ที่ rank 13 5 ช่องนะครับ ส่วนเซนโยผมทำทิ้งไว้ที่ 30 นะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆว่า คือเซนโยของแคล Summer เนี่ยถ้าจะอัพยาวๆจนถึง 140 เนี่ย จะทำก็ทำได้นะครับ แต่ด้วยความที่ เศษของน้องเนี่ยมันได้มายากนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมใช้ เศษเกลือนะครับในการแลกเศษของแคล Summer เนี่ยมาจนถึงเลเวล max แล้วนะครับ ก็คือใช้ 5 เศษเกลือนะครับ ต่อเศษของแคล Summer 1เศษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะปลดเซนโยยาวๆเนี่ยมันต้องใช้เศษเกลือเยอะมาก ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยใช้เศษเกลือนะครับ เทรดแค่ ปลดล็อกเซนโยเอาแค่เวล 30 ก็พอนะครับผม และอีกอย่างนะครับก็คือถ้ามองในระยะไกลนะครับในอนาคตนะครับเซิร์ฟ JP ณปัจจุบันเนี่ย แคล Summer เนี่ยเราเริ่มใช้ลงในคอนเทนต์น้อยมากแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวละครที่แบบ over scale มากกว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น แคล Summer เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทำเซนโยที่ 30 ก็พอนะครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมพูดบ่อยมากนะครับผมก็จะเป็นน้องเคียวกะนะครับ น้องเคียวกะเนี่ยผมทำทิ้งไว้ที่ rank 13 5 ช่องแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคลิปเก่าๆของผมเนี่ยยังอยู่ที่ rank 11 6 ช่องใช่ก็ตอนนี้เนี่ยผมอัพขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทำทิ้งไว้ที่ rank 13 5 ช่องแล้วนะครับ ส่วนเซนโยเนี่ยผมก็ใส่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 140 แล้วนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าน้องเคียวกะเนี่ย เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ปลดล็อก 6 ดาวแล้ว แล้วน้องเนี่ยก็โคตรเก่งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำไว้ไม่เสียหายนะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part การแนะนำอุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเซนโยนะครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลานะครับ ไปจริงๆแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปไฮไลท์นะครับ ผ่านหอคอยลูน่าชั้น 271 จนถึงชั้น 280 นะครับ แล้วก็ชั้น 281 จนถึงชั้น 290 นะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยอัพทยอยลงให้นะครับผม โอเคครับ ก็แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ